เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับประเทศกัมพูชากันค่ะ ประเทศกัมพูชามีแหล่งที่ตั้งอยู่กลางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือตั้งอยู่ใต้คาบสมุทรอินโดจีน โดยประเทศกัมพูชามีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับสามประเทศดังนี้ ทิศเหนือติดกับประเทศไทยและลาว ทิศใต้ติดอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดกับเวียดนาม และทิศตะวันตกติดกับประเทศไทย ภูมิประเทศของประเทศกัมพูชา มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ ประกอบด้วยที่ราบรอบทะเลสาบเขมร และที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง มีทิวล้อมรอบทางทิศเหนือ คือ เทือกเขาพนมดงรัก เทือกเขาบรรทัด และเทือกเขาอันนัม โดยมีลักษณะภูมิประเทศคล้ายชามหรืออ่าง คือตรงกลางเป็นแอ่งทะเลสาบและลุ่มแม่น้ำโขงอันกว้างขวาง มีภูเขาล้อมรอบอยู่สามด้าน ภูมิอากาศของประเทศกัมพูชา มีอากาศมรสุมเขตร้อนเป็นแบบร้อนชื้น โดยมีอุณหภูมิโดยเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส โดยที่เดือนเมษายนมีอุณหภูมิสูงที่สุด เดือนมกราคมมีอุณหภูมิต่ำที่สุด และเดือนตุลาคมมีฝนตกชุกที่สุด ประเทศกัมพูชามีเมืองหลวงคือกรุงพนมเปญ เป็นศูนย์กลางแห่งอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม มีดอกไม้ประจำชาติคือดอกลำดวน ภาษาราชการที่ใช้คือภาษาเขมร และมีภาษาอื่น ๆ ที่ใช้โดยทั่วไป ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเวียดนาม ภาษาจีน และภาษาไทย ศาสนาส่วนใหญ่ที่ประชากรนับถือคือศาสนาพุทธ ร้อยละประมาณ เก้าสิบห้า รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และศาสนาพราหมณ์ฮินดู
การเมืองการปกครอง รูปแบบการปกครอง เป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยแบบสภา โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุนเซน การแบ่งการปกครอง มีสี่กรุง ได้แก่ กรุงพนมเปญ กรุงไพลิน กรุงเทพ กรุงพระสีหนุ และมี ยี่สิบ จังหวัด วันที่ได้รับเอกราช วันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากประเทศฝรั่งเศส วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ
ภาวะเศรษฐกิจของกัมพูชาหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสังคมนิยมเป็นระบอบประชาธิปไตย และหลังจากสงครามภายในประเทศกัมพูชาสงบลงและเริ่มพัฒนาบูรณะฟื้นฟูประเทศ ทำให้ความต้องการสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น จึงเปิดโอกาสให้กัมพูชาทำการค้าขายกับต่างประเทศมากยิ่งขึ้น กัมพูชาจึงกำหนดนโยบายที่มุ่งหวังการพัฒนาศักยภาพทางการเกษตร การท่องเที่ยว และการส่งเสริมให้มีการลงทุนจากต่างประเทศ โดยกำหนดเป้าหมายต่างๆ เพื่อเพิ่มรายได้ของรัฐ และได้ดำเนินมาตรการต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย เอ ดี บี และสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น ดี พี รวมทั้งประเทศที่ให้ความช่วยเหลืออื่นๆ จากการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งหลายของกัมพูชานั้น ก็เพื่อมุ่งขจัดความยากจน และยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน พระราชธานีพนมเปญเป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางเศรษฐกิจในพระราชอาณาจักรกัมพูชา ทรัพยากรที่สำคัญ ได้แก่ อัญมณี เหล็ก ไม้สัก ถ่านหิน เศรษฐกิจในพระราชอาณาจักรกัมพูชาที่สำคัญประกอบไปด้วย หนึ่ง เกษตรกรรม อยู่บริเวณที่ราบภาคกลาง รอบทะเลสาบเขมร พืชที่สำคัญ คือ ข้าวเจ้า ยางพารา พริกไทย สอง การประมง บริเวณรอบทะเลสาบเขมร เป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่สำคัญที่สุดในภูมิภาค สาม การทำป่าไม้ บริเวณเขตภูเขาทางตอนเหนือ โดยล่องมาตามแม่น้ำโขง สี่ อุตสาหกรรม เป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อม ส่วนใหญ่เป็นโรงสีข้าว โรงเลื่อย โรงงานผลิตรองเท้า โรงงานทอผ้า และ ห้า การทำเหมืองแร่ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ หนึ่ง นครวัด สอง ปราสาทพนมบาเคง สาม โตนเลสาบ สี่ เมืองพระสีหนุ และ ห้า ตลาดใหม่ หรือตลาดพซาทไม
สังคมและวัฒนธรรมของกัมพูชา สังคมเขมรประกอบด้วยผู้คนจากหลายชาติพันธุ์ โดยคนเชื้อสายเขมรถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีจำนวนมากที่สุด และมีการตั้งถิ่นฐานกระจายไปทั่วทั้งประเทศ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร โดยในช่วงหลายสิบปีนี้ ประชากรเชื้อสายเขมรจำนวนไม่น้อยอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่อย่าง พนมเปญ พระตะบอง กำปงโสม กำปงจาม แม้ว่าชาวเขมรจะเป็นกลุ่มชนที่มีอิทธิพลต่อการเมืองและวัฒนธรรมของประเทศมากที่สุด แต่ฐานะทางเศรษฐกิจของพวกเขากลับมีฐานะยากจนเมื่อเทียบกับคนเชื้อสายเวียดนามและจีน ชาวเวียดนามจัดเป็นกลุ่มชนที่มีจำนวนมากที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศ ส่วนใหญ่ตั้งรกรากอยู่ในเมืองใหญ่ๆและเขตรอบๆทะเลสาบหลวง เนื่องจากทำเลที่ตั้งอยู่ในเขตภูมิอากาศและสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกัน ทำให้กัมพูชามีพืชพันธุ์ธัญญาหารและมีอาหารการกินคล้ายคลึงกับไทย แต่ในขณะเดียวกันก็ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมอาหารจากฝรั่งเศส อินเดีย จีน และเวียดนาม วัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารของชาวกัมพูชาส่วนมากจะหาได้ในท้องถิ่น อันได้แก่ผักพื้นบ้าน เช่น โหระพา มะกรูด และเนื้อ มรดกทางวัฒนธรรมที่กัมพูชารับมาจากอินเดียก็คือ การใช้เครื่องเทศปรุงรสและทำเครื่องแกง เช่น ประเภทแกงแดงกะทิเรียกว่า กะหรี่ กินกับข้าวหรือนมปังหั่น อิทธิพลจากอาหารตะวันออกโดยเฉพาะจีนเป็นที่มาของอาหารจำพวกก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารผัดต่างๆ ก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยเตี๋ยวที่ปรุงพิเศษแบบกัมพูชา เช่น หมี่กาตัง เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าที่ราดหน้าแบบกวางตุ้ง วัฒนธรรมด้านดนตรีและการแสดง
សំលេងបទស្រមេ
ความหมายของสัญลักษณ์ในดวงตรา รัศมีที่เปล่งออกมาจากพระมหามงกุฎหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองแหล่งอารยธรรมเขมร ฉัตรห้าชั้นทั้งสองคันหมายถึงพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระราชินี พระแสงขรรค์หมายถึงพระราชอำนาจและความยุติธรรม ราชสีห์และคชสีห์หมายถึงปวงชนชาวกัมพูชาผู้ค้ำจุนราชบัลลังก์ การแต่งกาย ชายใส่เสื้อคอกลมผ่าหน้านุ่งโสร่งสีสันต่างๆ ผ้าขาวม้าคาดพุงหรือคล้องไหล่ หญิงนุ่งผ้าถุงลายตั้งมีเชิงตามขวางสองชั้น ส่วนบนกว้าง ส่วนล่างแคบ ระหว่างรอยต่อคาดด้วยสีแดง เสื้อดำย้อมด้วยมะเกลือ แขนกระบอกรัดรูปตามรอยตะเข็บ ถักด้วยสีต่างๆ ดอกไม้ประจำชาติก็คือ ดอกลำดวนค่ะ
นโยบายต่างประเทศ กัมพูชาประชาธิปไตย คือชื่อของประเทศกัมพูชาระหว่างปี พ.ศ. สองห้าหนึ่งเก้า ถึงปี พ.ศ. สองห้าสองสอง ซึ่งเกิดจากการโค่นล้มรัฐบาลสาธารณรัฐเขมรของนายพล ลอน นอล และได้ปกครองในรูปแบบรัฐคอมมิวนิสต์ โดยพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา หรือเขมรแดงในสมัยนี้ องค์กรของรัฐบาลจะถูกอ้างในชื่อ อังกาเลอ ส่วนพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชานั้น แกนนำของพรรคให้เรียกชื่อว่า อังกาปเดวัต โดยผู้นำสูงสุดของประเทศที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดคือนายพลพต ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของเขมรแดงด้วย ในปีพ.ศ. สองห้าสองสอง กองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา ภายใต้การนำของเฮงสัมริน และกองทัพเวียดนาม ได้รุกเข้ามาทางชายแดนตอนใต้ของประเทศกัมพูชา และสามารถโค่นล้มรัฐบาลกัมพูชาประชาธิปไตยได้สำเร็จ พร้อมทั้งได้จัดการปกครองประเทศใหม่ในชื่อสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา กองทัพเขมรแดงจึงได้ถอยร่นไปตั้งมั่นใหม่ในทางภาคเหนือของประเทศ และยังคงจัดรูปแบบการปกครองตามระบบของกัมพูชาประชาธิปไตยเดิมต่อไป